จำนวน ศูนย์จุดสามเจ็ดสองเจ็ดสอง ซ้ำ เขียนในรูปของเศษส่วนได้ดังนี้ ข้อนี้เป็นเรื่องการแปลงทศนิยมให้เป็นเศษส่วนนะครับ แต่ว่าทศนิยมอันนี้มันเป็นทศนิยมซ้ำ ซึ่งการแปลงทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วนเนี่ยเราก็มีหลักการโดยที่ สำหรับข้อนี้ ศูนย์จุดสามเจ็ดสองเจ็ดสอง ซ้ำ มีทศนิยมซ้ำสองตำแหน่งก็คือ เจ็ดสิบสอง ส่วนตัวที่ไม่ซ้ำมีอยู่ตัวหนึ่งก็คือ สาม ดังนั้นวิธีคิดเนี่ยเราก็จะนำ สามเจ็ดสองนั้นมันเป็นตัวตั้ง แล้วก็ลบด้วยจำนวนที่มันไม่ซ้ำก็คือลบสาม แล้วหารด้วย เก้า แต่จำนวนของเลขเก้าเนี่ยจะเท่ากับจำนวนของทศนิยมที่ซ้ำ นั่นคือมีซ้ำสองตัวแล้วก็เขียนเก้าไปสองตัว ส่วนตัวที่ไม่ซ้ำเนี่ยเราก็จะใส่เลขศูนย์ลงไป สามเจ็ดสองลบสามเนี่ยได้สามร้อยหกสิบเก้าส่วนเก้าร้อยเก้าสิบ หลังจากนั้นเราก็ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยการนำเก้ามาหารทั้งเศษและส่วน เก้าหารเศษเนี่ยได้สิบเอ็ด หารส่วนได้หนึ่งร้อยสิบ ดังนั้น ศูนย์จุดสามเจ็ดสองเจ็ดสอง ซ้ำเนี่ยเมื่อเขียนในรูปของเศษส่วน จะเขียนได้ว่า สี่สิบเอ็ด ส่วน หนึ่งร้อยสิบ ซึ่งตรงกับข้อ สี่